สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ ตอนนี้เราจะเล่าเรื่องสยองจากผีไทย เรื่องเงาบาป ผีครองศรัทธา ซึ่งผสมศรัทธา บาปกรรม และตำนานผีไทยอย่างเข้มข้น ตั้งแต่สารคดีวัดร้าง กลองจับเงา ไปจนถึงศีลบิดเบี้ยวและพิธีกรรมโบราณ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันจนหลายคนบอกว่า อ่านไปแล้วขนลุกทั้งตัวเลยครับ เรื่องเริ่มต้นด้วย เอก ช่างภาพสารคดีหนุ่มไฟแรง เขาไม่เชื่อเรื่องผีจนกว่าจะเห็นกับตาตัวเอง ส่วนน้ำหวาน แฟนสาว เชื่อเรื่องลี้ลับ แต่ก็กลัวผีเหลือเกิน พวกเขาได้รับภารกิจไปถ่ายสารคดีวัดร้าง ชื่อ วัดคำเวียง ในป่าลึก เหตุผลก็คือมีเสียงลือหนาหูว่า บางครั้งมีเสียงสวดมนต์ บางครั้งมีเงาพระอาจารย์ปริศนาโผล่ในวิหาร ทั้งที่ไม่มีใครอยู่นั่น เมื่อเดินทางมาถึง พวกเขาได้พบกับหลวงพ่อคำดวง เจ้าอาวาสรุ่นใหญ่ ผู้รับภาระดูแลวัดร้างเพียงผู้เดียว หลวงพ่อเตือนพวกเขาว่า อย่าเข้าไปในวิหารเก่ายามค่ำคืน เพราะมีสิ่งที่ไม่ควรกวน พูดเสร็จไม่นาน เอกกลับได้ยินเสียงประหลาด กล้องดับเอง แล้วน้ำหวานเริ่มฝันร้าย ฝันเห็นพระพุทธรูปใบหน้าเน่าเปื่อย เสียงสวดแปลกๆ คลออยู่เต็มฝัน ฟังแล้วก็หนาวเลยนะครับครูปอ ตอนที่2นี่คือเริ่มสะสมแรงหลอนเต็มๆเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ พอดีตอนที่2นี่ น้ำหวานเกิดฝันว่าเข้าไปในวิหารเก่า ฝืนคำเตือนของหลวงพ่อ พยายามถวายสังฆทาน แต่กลับเจอ พระเงาไม่รับของ พวกเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ไม่ใช่ภาษาที่รู้จัก คล้ายคำสาป แล้วจู่ๆน้ำหวานก็พูดว่า สาธุเจ้าค่ะ ข้าขอเป็นลูกศิษย์พระคุณเจ้า ท่านผี แบบนี้คือกินกันไม่ลงแล้วครับ ฟังแล้วก็ขนลุกเลยเนาะ พอเข้าใจว่าเรื่องมันเริ่มจริงจังแล้ว ใช่ครับ พอเข้าสู่ตอน 3 ความหลอนก็ทวีคูณ เพราะน้ำหวานบอกว่าฝันว่าเธอถวายสังฆทาน แต่พระเงาไม่รับ แถมบทสวดสุดท้ายยังมีคำว่า สาธุ ปรากฏในกล้องโดยไม่ได้เปิดเสียงเอง ทั้งหมดนี้เริ่มชัดเลยว่ามีบางอย่างลึกลับเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วพอหลวงพ่อคำดวงอธิบายว่า นี่ไม่ใช่ผีธรรมดา แต่มันคือศรัทธาที่กลายเป็นเงา นี่คือจุดหักเหสำคัญครับ แล้วพอเข้าตอน 4 ใช่ไหมครับ พอหลวงพ่อเปิดเผยว่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับสมาธิขั้นสูงของพระอาจารย์กริชซึ่งเชื่อว่าตนสามารถบรรลุธาตุโดยไม่ต้องตาย และใช้เวทมนต์ท่องนรกสวรรค์ ผสมกับการสวดมนต์แบบผิดเพี้ยน ใช่ครับ ครูปอจำได้ว่าตอนที่ 4 นี่ คือบทที่เริ่มสะท้อนปัญหาทางศาสนาและความเชื่อ เพราะบทสวดโบราณในตำราของพระกฤษนั้นไม่ใช่ธรรมะปกติ แต่เป็นเวทมนต์หาหลุดพ้น ที่พาให้หลายคนหลงศรัทธาผิดทาง แล้วสิ่งที่หนักคือมีพระรูปหนึ่ง พยายามแปลเสียงสวดแล้วเสียชีวิตใน 3 วัน นั่นคือตอนที่ชัดเลยว่าเสียงมันเอาชีวิตคนได้จริง ๆ แค่ฟังยังสยองแล้วครับ มาถึงตอน 5 ต่อเลยครับ ตอน 5 ชื่อวิญญาณในศีล 5 ครับ เป็นจุดที่น้ำหวานถูกอาการครอบงำเต็มขั้น เธอบอกว่าเธอต้องทำให้ครบศีลทั้ง 5 เพื่อศีลบริสุทธิ์แบบวิญญาณ แล้วเธอก็เริ่มท่องศีลข้อที่ 1 ยันข้อที่ 5 ทีละข้อ ทั้งฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดกามพูดเท็จดื่มเหล้า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นศีลปกติที่พุทธศาสนาสอน แต่เธอกำลังหลงว่าเสียงในหัวเธอคือศรัทธานำทาง แล้วบทสวดกลายเป็นบ่วงผูกใจเธอไว้ พอถึงตอนนั้นก็คือจิตใจของน้ำหวานถูกดึงไปทางพระอาจารย์กริชเต็มตัวแล้วสินะครับ ใช่ครับ น้ำหวานยอมถวายศรัทธาให้ และเอกเริ่มตัดสินใจว่าจะพาเธอหนี แต่ทำไม่ทัน น้ำหวานเดินออกจากศาลาไปเอง แล้วเข้าไปในวิหาร กลายเป็นฉากจริงจังที่เธอสวดท่องศีลทั้งห้าท่ามกลางเงาพระนับสิบ เรียกความหลอนว่ากลางดึกๆ ใต้พระจันทร์ คนได้ยินแบบนี้ยังกล้าไปไหมครับ เขากล้าไปส่องกล้องอินฟราเรดตอนที่ 7 ครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมเล่าต่ออีกทีหนึ่ง แต่มาต่อกันเลยครับ ตอน 6 หลุดพ้นของคนตายไม่ได้ เป็นตอนที่พีคมาก เพราะหลวงพ่อคำดวงและเอก เล่าย้อนว่าเคยมีคนถูกครอบงำอย่างแรง พลังแห่งศรัทธาทำให้วิญญาณหลุดไม่พ้น กลายเป็นบ่วงให้วิญญาณอื่นหลงมาด้วย ยิ่งฟังยิ่งหลอน ตอน 7 ยิ่งพีคขึ้นอีกครับ ถูกต้องครับ ตอน 7 กล้องส่องผีสวด กล้องอินฟราเรดจับเงาพระสวดมนต์มีลำดับ ทั้งหมดนี้คือเงาที่กลายร่างมาจากศรัทธา แล้วน้ำหวานเริ่มพูดว่า เขาคือธรรมะแห่งการยึดติด คือขยับขึ้นไปอีกระดับแล้วครับ ตอน 8 วัดผีครองคือชาวบ้านเริ่มเข้าร่วมพิธีกรรมศรัทธาผิดทางแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ ชาวบ้านทยอยมาที่ลานวัด น้ำหวานเป็นผู้นำกำลังเริ่มพิธีคืนชีพศรัทธาผิดเพี้ยนหลวงพ่อคำดวงกับเอก ต้องปะทะกันทั้งบทสวด ทั้งสายศีลทุกอย่างนำไปสู่จุดศึกครั้งใหญ่ แล้วมาถึงตอน 9 พระแห่งความมืด ซึ่งเป็นไคลแม็กซ์เลยใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ตอนนี้พระอาจารย์กริชปรากฏเป็นเงาสูง โปรเจกต์ศีลบิดเบี้ยว สิ่งที่เกิดขึ้นคือชาวบ้านก้มกราบสักการะ หวานถวายร่าง น้ำหวานเตรียมส่งร่างให้ผีพระ ครูปอขนลุกแล้วครับ แล้วบทสรุปก็คือกดโถสังฆทานทุบใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ ครูปอกดโถสังฆทานทุบพร้อมกับยัน หลวงพ่อคำดวง เปล่งบทสวดไล่เงาบาป แล้วพระอาจารย์กริชและชาวบ้านหมดสติ หวานล้มลง ฟื้น ชื่อเสียงความเงียบและความปกติกลับคืนอย่างปาฏิหาริย์และตอนท้ายสุดก็แบบเปิดปลายใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตอน 10 ศรัทธาไม่มีหลุดพ้น คือสรุปว่าศรัทธายังอยู่ ใต้พระพุทธรูปมีคำว่าศรัทธาปรากฏ และหลวงพ่อมอบเมล็ดโพให้เอก ไว้เตือนใจว่าศรัทธาที่สมดุลมีความหมาย แต่ศรัทธาที่บิดเบี้ยวอาจกลายเป็นเงาบาป รอวันคืนชีพอีกครั้ง ฟังจบแล้วก็ทั้งหลอนทั้งคิดต่อเลย แล้วสรุปว่าเรื่องจบแล้วก็โล่งใจนิดหนึ่ง ใช่ครับครูปอ วินาทีจบเป็นแบบเปิดปลาย ผู้ฟังเองก็ต้องคิดต่อว่าศรัทธาของเรานั้นอยู่ในจุดไหนของสมดุล หากอยากรู้รายละเอียดฉากสยอง จุดไคลแม็กซ์ หรือบทพูดบางช่วง อย่าลืมกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปนะครับ ใช่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเรื่องเล่าครั้งต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย